สวัสดีค่ะ วันนี้ก่อนนอนจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเงินฮ่องกงนะคะ ว่ามีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง Hong Kong money อ่ามาเริ่มที่แบงค์หนึ่งพันค่ะ one thousand Hong Kong หนึ่งพันฮ่องกง แล้วก็มีห้าร้อยห้าร้อย five hundred Hong Kong ก็จะมีลายนี้ด้วย five hundred ห้าร้อยและนี่ก็ห้าร้อยนี้มันเป็นลายใหม่นะคะ ลายใหม่ของเงินฮ่องกงค่ะ ต่อด้วยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสีแดงแดง one hundred Hong Kong one hundred Hong Kong ก็มีลายนี้ด้วย one hundred เห็นไหมก็จะเป็นรูปเสือ รูปเสือรูปสิงโต รูปสิงโต one hundred หนึ่งร้อยฮ่องกง นี่ก็หนึ่งร้อยฮ่องกง สีแดงๆเนาะหนึ่งร้อย and twenty ยี่สิบ หน้าตาแบงค์ของยี่สิบฮ่องกง ออกสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินหรือเปล่าประมาณนี้ ก็จะมีลาย ลายเกี่ยวกับ เกี่ยวกับลายเงินเขาก็เหมือนเกี่ยวกับประเทศฮ่องกงอะค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยก็ตึกเป็นตึก ตึกฮ่องกง นี่คือ twenty ยี่สิบ ของของต่อด้วยหนึ่งร้อยหนึ่งไม่ใช่หนึ่งร้อยสิสิบแบงค์สิบฮ่องกง แบงค์สิบฮ่องกงค่ะ ten Hong Kong แล้วก็จะมีเหรียญห้า นี่คือเหรียญห้าคองคอง นี่นะคะ เหรียญห้าคองคอง ก็จะเขียนไว้อยู่ว่า ห้า five คองคอง and one one Hong Kong money เดี๋ยวเรามาทวนกันนะคะว่าเมื่อกี้มีแบงค์อะไรบ้าง แบงค์อะไรคะ อันนี้คือแบงค์เท่าไหร่ ก็ หนึ่งพัน เนาะ เขียนไว้อยู่แล้วว่า หนึ่งพัน one thousand Hong Kong and อันนี้คือเท่าไหร่คะ ห้าร้อยคองคอง ก็เขียนไว้อยู่แล้วว่า ห้าร้อยคองคอง ห้าร้อยคองคอง หน้าตาเงิน ห้าร้อยคองคอง แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้คือเท่าไหร่คะ อันนี้ก็คือหนึ่งร้อย one hundred คองคอง แดงๆ and เท่าไหร่ อันนี้ก็ twenty ยี่สิบ ยี่สิบคองคอง แล้วก็อันนี้ นี้เป็นแบงค์นะคะ แบงค์สิบ คองคอง ten คองคอง and ก็จะมีเหรียญ เหรียญห้า five คองคอง one คองคอง ค่ะ เมื่อกี้นะคะ ลืมเงินแบงค์ห้าสิบฮ่องกงนะคะ นี่ก็คือเงินแบงค์ห้าสิบฮ่องกงนะคะ fifty คองคอง สีเขียวๆค่ะ ก็จะเป็นลาย อันนี้ก็จะเป็นลายอีกลายหนึ่ง fifty Hong Kong money เมื่อกี้ลืมโชว์ค่ะ ห้าสิบฮ่องกงหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม Thanks for watching ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ Subscribe คอมเมนต์ได้นะคะ ฝากกดติดตาม Miss Indy Asia ด้วยค่ะ วันนี้จะมาให้คำคม เจ้าจงเฝ้าระวังหูของเจ้า ดีกว่าเฝ้าระวังปิดปากของคนอื่นค่ะ ฟังอีกรอบนะคะ
เจ้าจงเฝ้าระวังหูของเจ้า ดีกว่าเฝ้าระวังปิดปากของคนอื่นค่ะ See you Miss Indy Asia ขอบคุณค่ะ